อาไม่เล่น
โอเค
ยายข้าโกรธ
อ๋อ
ทาซานระวังนะ
ทาซานระวังนะ
นี่
ท่านหญิงไม่เหมือนท่านท่านท่านชายไม่เหมือนท่านหญิงนะ
จะดันกันจะดันเธอดูหน้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้เจ้าเรื่องของข้าเจ้าข้าไปเถอะ
ตาซานกลับมานี่แล้วตาซานท่านกดมาตาซาน
ท่านท่านครับท่านท่านชายครับ
ท่านครับ
อาจารย์กลับมาที่อาจารย์
ท่านดีท่านท่านครับใจเย็นครับ
เจ้าตัวข้าไปวันนี้ใครพูด
อาจารย์
ท่าน
อาจารย์นะท่านชายก่อนแล้ว
ท่านไป
ไปไปไป
ท่านครับขอโทษครับท่านขอโทษครับ
เจ้าจะข้าไปซะ
อาจารย์ที่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไป
โอ้ตาซานกระเด็นเลย
อาจารย์ไหวไหม
เหมือนท่านเริ่มโกรธแล้วทุกคน
อาจารย์เจ็บไหมเนี่ย
จะได้ทาซานโดนยกทาซานกลับมาก่อนทาซาน
ทุกคนคือเมื่อกี้นี้เหตุการณ์คือทาซานได้ไปจับหน้าของท่านนะแล้วท่านคือจับบีบคอจนน้องทาซานกระเด็นเลยนะคุณดู
แต่พวกเราไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ใช่คือท่านนี่โหด
ท่านน่าจะโกรธนะครับผม
โหดตัดไม่เหมือนท่านหญิงเลยนะทาซานพี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปเข้า ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพี FC ทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดูก็คลิปนี้นะผมก็จะพาไปหาท่านหญิงนะ ที่ผมไม่ได้มาหาท่านหญิงนานแล้วนะคนดูก็ ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหญิงไหมหรือว่าจะเจอพี่ชายของท่านนะพอท่านหญิงนะคุณดู ถ้าแบบเราเจอพี่ชายของท่านเราก็ไม่รู้ว่าผมต้องทำไงนะคุณดูวันนี้ก็ผมอะได้พาพี่นนท์มานะคุณดูพี่นนท์ก็ได้มาถ่ายคลิปนะครับ
สวัสดีครับจากช่องน้องนนท์อานนท์นะครับ
ผมก็ทุกคนวันนี้ก็พี่นนท์ก็ได้มาถ่ายคลิปแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพี่นนท์ด้วยนะคุณดู ก็อีกคนก็พลาดไม่ได้ก็คือ อันนี้ไม่ได้คือไม่ได้ออกกล้องมานานมากเลยนะคุณดูวัดพารอน
วัดครับผม ครับผมสวัสดีครับ ชื่อวัดนะครับผมก็วัดผาหลอดครับผม
ก็ ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตาม พี่วัดพารอนกับพี่นนท์น้องนนท์อนนท์นนท์ก็ทุกคนก็วันนี้ก็น่าจะมีแขกพิเศษอีกคนหนึ่งนะที่เราแบบเราได้ไปรับตัวจากท่านฤาษีมาก็น่าพี่ๆน่าจะรู้ว่า อ่า ไปรับท่านฤาษีจากใครนะคุณดูก็น่าเป็นน้องทาซานนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็ทุกคนก็ผมก็ได้ไปรับน้องทาซานมา แล้วก็มาหาท่านหญิงนะคุณดูไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจอท่านหญิงไหมคุณดูถ้าเจอก็ดีนะหรือว่าถ้าเจอท่านท่านชายพี่หญิงของท่านก็ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคุณดูเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องไปกราบไหว้เขาแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาจะแบบไม่ค่อยให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเขานะคนดูไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันแล้วครับไปครับครับ ก็ทุกคนเนี่ยนะก็ทางนี้พี่นนท์
ก็นะครับผมคนแบบว่าได้มาคือว่านะครับผมก็
ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่นนท์กับพี่วัดด้วยนะผม
ผมก็มาครั้งแรกนะครับ
ใช่ทุกคนพี่นนท์ก็ได้มาครั้งแรกนะ
ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหน้าผมหรือเปล่า
แต่ท่านไม่เคยน่าจะท่านยังไม่เคยเจอพี่นนท์กับพี่วัดมั้ง
ใช่
ก็นะครับพี่
อาจารย์เจอเจอพี่ชายเขาแหละ
ใช่หรอ
รูปร่างเป็นยังไง
ไม่ได้
ผู้ใหญ่เลยเหรอ
น่ากลัวไหมท่านสาร
น่ากลัวปะ
เขาบอกให้กลับไป
คนคือ ผมก็ไม่เคยเจอท่านพี่ชายของท่านนะแต่ไม่รู้ว่าท่านอ่ะ เขาจะชอบพี่ชายท่านน่าจะชอบเราหรือเปล่านะก็ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
ดูแล้วก็ เลยจะมาหานานมากแต่สุดท้ายก็
ใช่ผม
ติดงานนะครับผมก็เลย
เดินดีนะ
วันนี้ก็
ไม่ได้ถ่ายคลิป
วันนี้ก็เป็นวันดีนะที่ผมได้มากับพี่นนท์แล้วก็พี่วัดนะครับ
แต่ตอนนี้ทุกคน ก็ได้กลับ
ใช่
ได้
มาอยู่
แล้วผมก็ไม่ได้ถ่าย
ก็มากับน้องทาซานด้วย
ครั้ง
คลิปประมาณสี่ห้าเดือนเลยนะ
ใช่
แล้วก็
ทุกคน
ทุกคนก็
มาช่วยน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะ
ผมแบบติดเรียนด้วย
ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอ
ทุกคนก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่นนท์ด้วยนะเพราะพี่นนท์ก็ได้กลับมาทำยูทูบเป็นครั้งแรกแล้วนะคนดู
ดีมากเลย
อืม
ว้าว
นะเราจะไปหา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ชายเขา
ท่านหญิงกันนะเขาบอกมีพี่ชาย
พี่วัดพี่เจอแล้วพี่
เหมือน
อืม
นู่นไง
มันจะเจอพี่ชายเขานะ
เห็นปะ
พี่ชายเขา
จริงจริง
นะ
ทุกคนเจอไหมนั่นอะ
มีพี่ชายใช่ไหม
จริงจริง
ไปไปหาท่าน
เขาก็ผมไปที่
เราเดี๋ยวเราไปกราบท่านเนี่ยไม่รู้ว่าท่านจะชอบเราหรือเปล่านะ
นะครับ
เฮ้ยพี่เหมือนท่านนั่งมองเพนเลยอะเหมือนท่านนั่งสมาธิเลยอะ
มีปลาด้วยดูดิดู
หึ
มีปลา
อืมมีป่าด้วยทาสานกลัวไหม
ไม่เจ็บ
ตื่นเต้นปะ
เจ็บเจ็บแต่ตาจะมาหาตาตา
ใช่ทุกคนเราก็มาหาท่าน
แต่ตาไม่ค่อยสนิท
มาหาท่านหญิง แต่ไม่รู้ว่าจะวันนี้ไม่ได้เจอนั้น ไม่น่าจะเจอท่านหญิงนะ
และ เราสนิทกับท่านจริงอย่างเดียว
ใช่
ไม่สนิทกับ
ท่าน
ท่านท่านพี่ชาย
ท่านชาย แต่เหมือนพี่ชายอ่ะ คือ ที่ผมได้ดูคลิปพี่แฟนคือ ผมเห็นเกล็ดตรงมือด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะก็อยู่ที่พี่ๆต้องสังเกตดูเองนะวันนี้ท่านท่านชายก็ได้อยู่นะ
โอ้
เหมือนเขานั่งบำเพ็ญนะคุณ
เบาๆนะ
พี่วัดเบาๆนะพี่ ไปท่าน
พี่เป็นต้นต้นต้น
ใช่ต้องก้าว
พี่เป็นต้นต้นตรงนี้ ต้นดีๆระวังก้อนจมนะ
วันนี้ท่านหาท่านสวัสดีครับ
พวกเจ้าเป็นใครกัน
นี่คือท่าน
ทำไมถึงมาที่นี่
ผมมาหาท่านหญิงครับท่าน
ไม่ว่าจะเป็นที่ใดที่อยู่นะครับผม
เจ้าเป็นอะไรอะไรกัน
ผมก็ไม่เคยกลัวนะครับผม
ทำไมต้องมา
ผมมาเยี่ยมท่านหญิงครับท่าน
เป็นอย่างนี้ครับผม
ต้นดาวสวัสดีครับ
ท่าน ท่านเป็นใครครับ
เป็นเป็นเป็นพี่เป็นพี่ชายของท่านหญิง
ครับสวัสดีครับท่าน
พวกเจ้าเป็นใครกันทำไมมากันหลายคน
ผมมาเยี่ยมท่านหญิงครับท่าน
นี่ทุกคน
อันนี้ท่านทำอะไรอยู่ครับ
จะกลับมา
เจ้าไม่ต้องรู้
ผมผมถึงท่านไม่บอกผมก็รู้แล้วเพราะว่าท่านนั่งสมาธิอ่ะ
แล้วท่านหญิงไปไหนอ่ะ
พี่นนท์ต้องพูดมีชาร์จด้วยถ้าพี่เราไม่พูดมีชาร์จเดี๋ยวเขาจะโมโหเขาจะปิดป่า
อ๋อ
เขาจะไม่ให้เราออก
อ๋อ
เหมือนเหมือนท่านน่ะน่าจะมีบริวารนะ
อ๋อใช่
ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ
แล้วท่านทำอะไรอยู่ครับท่าน
ข้าบอกแล้วไงเจ้าไม่ต้องรู้
อ๋อ ท่านคือท่านไม่บอกนะว่า ท่านทำอะไรนะ
ทำไมพระเจ้าต้องมากันไล่คนพระเจ้าเป็นใครกัน
ผมมาหาท่านหญิงครับ
มาหาท่านหญิงครับ
คือพี่แฟรงค์ให้พวกเรามาดูว่าท่านหญิงเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้พี่แฟรงค์ไม่ว่างครับ
พวกเจ้าไม่ควรมาที่นี่พวกเจ้าควรกลับไปซะ
อ่า ผมขอเจอท่านหญิงได้ไหมครับ
ท่านไม่อยู่
ท่านไปไหนครับ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอก
ท่านอยู่ แต่
ก็นะครับผมพี่ๆเดี๋ยวผมอะ
แต่เขาน่าจะไม่ให้ออกมา
จะลองไปถามท่านดูนะว่าทุกคนว่าเขาจะรู้ป่ะนะเพราะผมก็ไม่ได้เจอยิงสาวปริศนาที่ผมตามหานะคือตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวปริศนาจะกลับมาป่ะหรือไม่นานเนี้ยผมก็ไปดูหลายรอบ
เดี๋ยวให้ขอแล้วไม่ขอ
ก็ไม่ได้ถ่ายพี่ๆได้ดูนะ
เดี๋ยวไปเหี่ยวไม่ขอเลยอยู่
พี่ทุกคนท่านก็ไม่รู้ว่าท่านพูดอะไรของท่าน เหมือนท่านยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะคุณดูที่เรามาหาท่านเนี่ย
ทุกคนมาใจเลย แล้วมาได้ขาฟิงเมื่อได้ดูดู
ท่านท่านกินข้าวยังครับท่าน
เจ้าไม่ต้องรู้
ไปพี่ว่าไปเราไปหาท่านกัน
ไม่ใช่เหตุของเจ้า
ผมจะเข้าได้ครับ
เหมือนท่านจะโมโหนะทุกคนเหมือนเราถามมากเกินไป
เฮ้ยมันได้ทำมันได้มีการคิดมันได้ใช่ได้ใช่
พอพอถามอะไรนั่นหนึ่งนะครับ
เจ้าจงมาที่อื่นซะ
ทุกคนพี่วัดได้ไปถามอะไรสักอย่างนะแต่ผมรู้ว่าท่านไปตอบมัน
ถามอะไรหนึ่ง
เจ้ามีอะไรเจ้าไปทำที่นู่น
ถามได้
ท่านหญิงอยู่ไหนครับ
คนคือพี่วัดได้ไปถามอะไรท่านเนี่ยทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าท่าน
เจ้าถึงกัน
นิ่งดีๆนิ่งดีๆ
มีเรื่องหนึ่งเราจะถามท่าน
อืม
ขอถามหน่อยนะท่าน
ท่านหญิงอยู่ไหนครับ
เรื่องเดียวท่าน เรื่องเดียวนะท่าน
ขอทำมาเถอะ
โอ้
ตอนนี้ข้า
ท่านท่านพอจะทราบไหมท่าน
จะสงบสติ อารมณ์ได้
ท่านพอจะทราบไหม
เจ้ามีอะไรว่ามา
ท่านพอจะทราบไหมว่า
กระตูดูดูมอ
สาวที่ไหน
กระตูดูดู
ถามได้ไหมท่าน
เข้าไปเป็นนางฟ้าแล้ว
ฮะพี่ว่าถามอะไรพี่
ไม่ดีท่าน
อ๋อแต่พี่ว่าจะถามหญิงสาวปริศนา
ใช่มีเขาอิสระ
อ๋อ
ที่พี่ว่าเจอ
อ๋อทุกคนพี่พี่วัดได้ถามว่าหญิงสาวปริศนาที่พี่วัดได้ไปเจอนะเขา
ไม่รู้จะได้เจอ
เป็นนานเจ้าก็จะได้เจอ
ถามว่า เขาไปไหนแล้วแต่ท่านท่านชายบอกว่าขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะผมก็ไม่รู้คืออะไรนะคนดู
แต่ก็เขากลับมาหาเขาไม่เขา
งั้นแสดงว่าที่
ผมก็ยังงงเหมือนกันเนี่ย
มีปริศนาที่แบบที่ผมไปหานะเดี๋ยวนี้ก็คือโดนลงโทษจากท่านพ่อท่านแม่ของเขาใช่ไหม
มันจะดูดู
ใช่
กระตูดูดูก็น่าฮูป่ะ
ก็เดี๋ยวช่วงนี้ผม ผมก็สงสารนะแล้วก็ท่านพอจะช่วยผมได้
ข้าช่วยอะไรไม่ได้
คนพี่วัดได้ถามว่า
และได้จำมันเจ้า
เขาอะพี่วัดจะให้ท่านช่วยอะไร แต่ท่านอะช่วยอะไรไม่ได้ เพราะมันคือเวรกรรมของพี่วัดนะที่ได้ไปเจอท่านหญิงคนนั้นอะที่พี่วัดได้ไปเจอท่านหญิงที่พี่วัดไปเจอที่ริมน้ำนะผมก็ไม่รู้คือท่านหญิงเคยอะ
เจ้ากลับไปนั่งที่ของท่านเถอะ
จ้า
เราท่านอยากทำอะไรถามท่านนะ
พี่น้องมีอะไรจะถามไหมครับ
ขอทุกคนนะผมก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นอะไรนะถามพี่วัดไปถามอะไรท่านไง
ผมไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
ทาซานอย่าไปเล่นไกลนะทาซาน
โอเคครับจะทำเล่นตรงนี้แหละ
ทาซานก็ได้ไปเล่นน้ำนะ แต่ปกติตรงนั้นอะท่านหญิงไม่ค่อยให้ใครไปเล่นนะอืม
ก็นะครับพี่พี่ๆตอนนี้
พร้อมแล้ว ครับ
ก็ได้ทำทานเรียบร้อยแล้วนะครับผม
จะทำความความสะอาดให้
ทุกคนเหมือนท่านชายไม่ได้ว่าอะไรที่ท่านเล่นน้ำ
ทาซาน
จะการตอบนะครับ
ทาซานระวังนะทาซาน
โอเคครับ
คนท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
ท่านก็ ดูท่าทางก็น่าจะดุร้ายอยู่นะครับผม
ใช่พี่
อาจจะไม่คุ้นเคยว่า
เล่นน้ำไหมครับ เล่นน้ำไหมครับเราจะให้เล่นน้ำเล่นไหมครับ
ข้าไม่เล่น
หน่อยหนึ่งนะครับหน่อยหนึ่ง
ทาซาน ทาซานครับ
ครับ
ทาซานอย่าดื้อนะ เพราะท่านชายเนี่ยไม่เหมือนท่านหญิงนะทาซาน
จะชวนชวนก่อนเล่นน้ำเล่นน้ำไหมครับนี่ เล่นน้ำโอเคครับ
ข้าไม่เล่น อย่าให้ข้าโกรธ
ทาซานระวังนะ
ทาซานระวังนะ
เล่นน้ำ
ท่านหญิงไม่เหมือนท่านท่านท่านชายไม่เหมือนท่านหญิงนะ
จะดันกันจะดันเธอดูน้ำหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
เฮ้ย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 
ไอ้เจ้าเรื่องของข้าเจ้าข้าไปเถอะ
ทาซานกลับมานี่แล้วทาซานท่านกดน้ำทาซาน
ท่านท่านครับท่านท่านชายครับ
ท่านครับ
อาจารย์กลับมาที่อาจารย์
ท่านดีท่านท่านครับใจเย็นครับ
เจ้าตัวเข้าไปวันนี้ใครพูด
อาจารย์
ผมไม่ใช่ท่าน
ครับอาจารย์นะท่านชายก่อนแล้ว
น้ำไป
ไปไปไป
ท่านครับขอโทษครับท่านขอโทษครับ
เจ้าจะเข้าไปซะ
อาจารย์ที่บอกแล้วว่าอย่าเข้าไป
ทางทาซานกระเด็นเลย
อาจารย์ไหวไหม
เหมือนท่านเริ่มโกรธแล้วทุกคน
อาจารย์เจ็บไหมเนี่ย
จะได้ทาซานโดนยกทาซานกลับมาก่อนทาซาน
ทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์คือทาซานได้ไปจับหน้าของท่านนะแล้วท่านคือจับบีบคอจนน้องทาซานกระเด็นเลยนะคุณดู
แต่พวกเราไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ใช่คือท่านนี่โหด
ท่านน่าจะโกรธนะครับผม
โหดตัดไม่เหมือนท่านหญิงเลยนะทาซานพี่บอกแล้วไงว่าอย่าไปเข้าใกล้
เจ็บไหมทาซาน
เสร็จแล้ว
โอ้น่าจะเจ็บมากระเด็นเลยนะทาทาซานกระเด็นไปไกลเลยนะ
ที่บอกแล้วทาซานท่านชายไม่เหมือนท่านหญิงนะคนรู้ทุกคนลมแรงเลยนะคนดู
ใช่
รู้ทุกคน
ลมแรงแรกคุณดู
ท่านครับ ท่านอย่าทำอะไรพวกผมเลยนะพวกผมมาดีครับ ท่านพวกผมมาหาท่านหญิงครับ
เจ้าข้าไปซะ
คือท่านนี่คือตะคอกใส่นะคุณดู
ใช่แบบ
คือให้กลับอย่างเดียวนะ
ใช่
โอ้คือเมื่อกี้นี่ท่านนี่
ตอนนี้ข้าจะกวนมาแบบว่านี้
ทุกคนลมแรงมากเลยนะอุ้ย
ใช่เริ่มร่มแรงอะ
แสง อุ้ยทุกคน เมื่อกี้นี่มืดนี่แสงคือนี่นะพวกผมแค่อยากเจอท่านหญิงครับ ท่านพวกผมไม่ได้มาทำอะไรครับ
ข้าบอกแล้วไง
เดี๋ยวเราดูสักระยะหนึ่งนะครับพี่คือตอนนี้มันท่านจะกดหนักมากนะ
ท่านไม่อยู่
คนท่านคือโกรธมากที่น้องทาซานไปจับหน้าเขานะก็คือท่านนี่คือโดนน้องทาซานกระเด็นเลยนะ
เมื่อกี้ตกใจเลยนะครับผม
กระเด็นเมื่อกี้ตกใจเลย
คนคือท่านนี่ไม่เหมือนท่านหญิงจริงๆนะท่านหญิงนี่คืออ่อนไหวนะแต่ท่านนิสัยของท่านนี่เหมือนแบบโหดยังไงผมก็ไม่รู้ท่านไปกดอะไรมานะเมื่อกี้พี่วัดเห็นไหมพี่กระเด็นเลยนะ
เห็นเห็น
เห็น กระเด็นกระเด็นไปไกลอะ
พี่บอกแล้วอย่าไปดื้อเยอะอาสารเอ้ยเจ็บตัวฟรีเลยนะ
นะ อืมง่ายทาสาน
พี่บินตาจันจ๊ะตาจันเจอหมดแล้ว
โอ้ตอนนี้ทาสานก็กลัวแบบตัวสั่นหมดแล้วนะ
ใจเริ่มกลัวแล้วนะ
คือตอนเนี้ย
นี่
นี่ดิที่อะก็คือคนผมขอต้องขอนั่งพักกันนะเพราะเรา
ตาจันเริ่มกลัวแล้ว
ใช่
เดินมาเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ใช่
เราก็อยากมาหาท่านนะแต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปหาท่านนะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวท่าน
มันเขาเดี๋ยวท่านจะปิดป่า ไม่ให้เรากลับบ้านอีกนะ
ตาจันกลับก่อนนะจ๊ะ
คือเมื่อกี้ท่านกดหนักมากนะครับพี่พี่
ได้ไหม ตาจันเจอแล้ว
เดี๋ยวเนี้ย
ทาซานจะกลับแล้วนะทุกคนทาซานรอแป๊บนึงนะทาซานอย่าเพิ่งกลับนะ กลับพร้อมกันทาซานแบบกลัวมากๆเลยนะทุกคน
ท่านครับ ผมก็ต้องขอโทษพี่ๆอ๋อต้องขอโทษท่านด้วยนะที่น้องทาซานได้เล่นกับท่านแรงเกินไป ผมขอทดแทนด้วยการทำความสะอาดได้ไหมครับท่าน ผมขอสะอาดริมน้ำเนี่ยครับ ผม ผมต้องขอโทษท่านจริงๆนะครับที่น้องทาซานทำอะไรแบบนี้ที่ท่านไม่พอใจให้ท่านโกรธก่อนที่ท่านจะแบบปิดป่าแล้วก็ให้ไม่ให้พวกผมออกจากป่านี้ได้ครับผมขอโทษจริงๆนะครับผมไปพี่ผมไปทำความสะอาดดีกว่าไปไปไป
พี่ว่ามาช่วย
ครับผมพี่
ตาจันล้างก้อนหินก็ได้
น่าจะไม่ค่อยเยอะนะ มันพูดเยอะจริง
หมดไปข้าง
เจ้าทำเหตุการณ์
ทาซานไม่เป็นไรใช่ไหมผมขอโทษครับ
ไม่เป็นไร
ผมมาทำ
ๆทำความสะอาดนะครับ
ให้ท่านครับที่น้องทาซานเล่นกับท่านแรงเกินไปครับท่าน
เจ้ากลับไปซะ
ท่านโอเคผมไม่เจอท่านแล้วเดี๋ยวเราจะผมจะกลับไปท่านตอนนี้คือเฮ้ยคือท่านท่านไม่ใช่เหรอ
พวกเจ้าไม่ต้องท
ไป
อืม
แต่ตอนนี้ท่านท่านโกรธนะคือตอนนี้ลมแรงนะ
มันปวดมากเลยค่ะ
ทุกคน คือท่านนี้คือไม่ให้ทำนะ ให้ไล่พวกผมกลับอย่างเดียวเลยนะคุณดู
ใช่
เหมือนท่านจะไม่พอใจอย่างมากที่น้องทาซานไปจับหัวที่บอกแล้วทาซานว่าท่านนี้ไม่เหมือนท่านหญิงจริง
เราคงต้องกลับแล้ว
พี่วินเป็นไรจ้า
ๆที่ ต่อโอเคที่นี้ที่มาดีมากเลยใช่จริงท่านนะครับผมต้องขอโทษท่านจริงๆนะท่าน ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เลยที่น้องทาซานได้ทำล่วงเกินเกินไป
ำเจ้ากลับไปซะข้าไม่ได้ขอโทษเจ้า
ผมขอโทษจริงๆครับท่าน
เฮ้ยวินมานี่เร็ววิน
ขอโทษครับท่าน
วินกลับมาก่อน
เจ้ากลับไปเดี๋ยวข้าก็ไปมากันนี้
ทุกคนคือท่านนี่คือไม่ยอมเลยนะคุณดูท่านไม่ยอมให้อภัยน้องทาซานเด็ดขาดเลยนะเอาไงดีพี่
เดี๋ยวเรากลับไปก่อน
เราต้องกลับบ้าน
ให้ท่านใจเย็นเลยนะ
อืมถ้ามันกลับไปทางไหนเราไม่รู้นะ
เดี๋ยวแต่พ่อเนี่ยมั้งที่บุเวกี้นี่
เจ้ากลับไปปฏิใครบิดมา
ไป
ตอนนี้
ผมว่าเริ่มไม่ใช่ละ
ไม่มีอะไร
เริ่มไม่โอเคละ
พอทุกคนไป
เฮ้ยลมแรงละ
เฮ้ยทุกคนท่านมองต้องขอโทษท่านแทนน้องทาซานด้วยนะ
ไปรีบไปรีบไปรีบไป
นี่นะครับพี่ตอนนี้คือฝนหนักมากนะ
พี่วัดไป
คือไม่เคย
ทาซานไปทาซานเอาไงดีพี่กลับเลย
ครับไป มันเกิดมานะครับผม
คนคือท่านนี่คือโกรธมากเลยที่น้องทาซานไปจับหัวนะ
คือแบบนี้
เดี๋ยวคนผมก็ไม่รู้ว่าท่านน่ะโกรธอะไรนะน่าจะโกรธน้องทาซานมากเลย
ทาซานไม่เป็นไรนะใช่ป่ะ
ไม่เป็นละ
ซาตานเจ็บอ่ะซาตาน
เอางานโดนถอด
เจ้าไม่ใครมาข้าผมเอาจากป่าที่นี่อีก
เฮ้ยทุกคนไปพี่นนท์ไปเร็วท่านท่านบอกเดี๋ยวท่านจะปิด
นะครับผมทุกคน
เฮ้ยผลท่านคือท่านนี่คือแบบ
โดน
บอกว่าจะปิดป่าเลยนะคุณดู
เหมือนท่าน
ทุกคนไป ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะคุณดู
ผมไม่รู้ว่า นะทุกคน
เราก็ต้องพาน้องทาซานกลับบ้านไปรักษาตัวกันนะ
ยังไงเดี๋ยวผมจะทาน
เหมือนทาซานเนี่ยโดน
กลับไปก่อนนะ
โยนอย่างแรงนะคุณดูไป
อาจารย์
ใครชอบคลิปนี้ก็
เดี๋ยวเรา หาทานก่อนดีกว่านะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะขอบคุณครับผม
ทานที่เรา